กฎหมายส่งเสริมพลังงานแสงอาทิตย์ของประเทศไทย วันนี้พรรครวมไทยสร้างชาติสสเซ็นครบ เดี๋ยวจะยื่นต่อสภาในช่วงบ่ายวันนี้ สาระสำคัญเนี่ยคือเราเปลี่ยนระบบหมดเลยครับ ของเดิมต้องขออนุญาตห้าที่ เหลือเป็นเพียงแค่การแจ้งแค่หนเดียว ห้าที่นี้อะไรบ้างครับ ใช้เวลาเกือบปีในการขออนุญาตนะ อันแรกไปที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเรียกว่ากกพ อันที่สองไปที่กรม พลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเขาเรียกพพไปที่กรมโรงงานกระทรวงอุตสาหกรรม ไปที่ท้องถิ่นนะอยู่ที่กทมอยู่สำนักงานเขต หรืออบตหรือเทศบาลก็ว่ากันไป และอันสุดท้ายต้องขออนุญาตขนานไปกับการไฟฟ้า นครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อันนี้ห้าหน่วยที่ต้องขออนุญาตทลายหมดเลยครับ เหลือเพียงแค่การแจ้งอย่างเดียวเท่านั้นแจ้งหนเดียวด้วยเพราะฉะนั้นการติดโซล่าก็จะง่ายมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญครับ หมายความว่ายังไง ระบบโซล่าทั้งประเทศมันจะถูกลงทันที เพราะปัจจุบันเนี่ยเวลาท่านติดเนี่ยท่านต้องซื้ออินเวอร์เตอร์ ซื้อแผงที่สำคัญท่านต้องซื้อแบตเตอรี่ เพราะ off grid คือไม่ต้องเสียบเข้าไฟเนี่ยไม่ต้องขออนุญาตเพราะฉะนั้นต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยท่านสามารถเข้าไปสู่เป็น on grid คือกลางวันใช้ไฟโซล่าพอกลางคืนปลั๊กต่อเอาไปใช้ไฟของการไฟฟ้าครับเขาเรียก on grid ตรงนี้ท่านก็ save เงินไม่ต้องซื้อแบตเตอรี่ก็ได้ จ่ายเฉพาะแต่ตอนกลางคืนกลางวันแสงแดดฟรี อันนี้เป็นการทลาย เงื่อนไขต่างๆออกทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนเรื่องของความปลอดภัย เมื่อก่อนต้องรอวิศวะ ตอนนี้แค่วิศวะที่มีใบรับรองถูกต้องตามกฎหมายเซ็นรับรองจบเลยครับ แค่แจ้งไปเท่านั้นจากห้าที่ขออนุญาตเกือบปีเหลือแค่แจ้งหนเดียวครับ ส่วนว่าจะได้ประโยชน์อะไรครับ ถ้าท่านผลิตใช้ไฟเองที่บ้าน ใช้ไฟเองนะครับ หรือว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมก็แล้วแต่ ท่านใช้เองไม่ได้ขายต่อใคร ไม่ต้องขออนุญาต อันนี้จะมีบทบาทสำคัญมาก เพราะจะเกิดธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น ที่เป็นธุรกิจสีเขียวครับ Google เขาเข้ามาเมืองไทย อยากทำ Data Center ที่เก็บบนคลาวด์ไทยต้องมีพลังงานสะอาด กฎหมายฉบับนี้แหละ คือจะเป็นกฎหมายที่บอกว่าจะมีพลังงานสะอาดแล้ว นะครับ รวมถึงธุรกิจใหม่ๆ เรื่องการผลิตของชิป ไมโครชิปที่อยู่ในอิเล็กทรอนิกส์ พวกนี้เขาต้องใช้พลังงานสะอาด กฎหมายฉบับนี้จะเป็นการปฏิรูปและทลายระบบเดิมทั้งสิ้นครับ ครับ